<coughs> โอ้ยให้ตายสินะฮะผมต้องมาทำใหม่เพราะว่า คลิปมันตะกี้มีการรบกวนจากภายนอกเล็กน้อยนะฮะ อะไรมันเต็มวะเฮ้ย เปิดหลายรอบแล้วเนี่ย ห้องแลบก็เอาตัวย่อยไปแล้วนะ อย่าบอกว่าผมต้องไปฝึกข้ามขีดจำกัด ข้ามขีดจำกัดหรือเปล่า
이 런 인류를 전쟁에
น่าจะใช่แล้วครับ ก็
시대
ขอปั้นทุกตัวที่หลุดมาหลายๆตัวเลยแล้วกันนะ คลิปมันจะนานป่าวะเขาจะรำคาญเราปะเนี่ย เอ้ยไม่ถึงก็ทำไม่ได้ด้วยซอยุน ไปครับ เชวาริเย่ เดี๋ยว น้องเวลอะไรเนี่ยมีหลายตัวไม่ใช่เหรอตอนนี้ไงเวล16คนนี้แหละ เก็บไว้ครับพวก SSR บางตัวก็ต้องเก็บไว้จริงๆ
자, 진화시켜볼까?
โอ้วันนี้ เศษทหารเยอะครับผมไม่ปั้นทหารอยู่แล้วนะก็ปั้นๆไปเถอะ ไอ้นี่ โอ้ ปั้นมั่วแล้วเนี่ย
이런 인류를 전쟁에 쓴다는 게 시대 비극이죠.
โอเค เสียงน่าจะดังไปนะตะกี้ออกไปเช็คเสียงตัวเองมาด้วย ไม่เคยทำคลิปแบบมีเสียงตัวเองมาก่อนด้วยสิ ไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจ แล้วก็วิธีทำ YouTube นี่ครั้งแรกเลยนะที่แบบใช้เสียงตัวเองแล้วก็ยังไม่ชินกับการทำ YouTube เลย แค่คิดว่าอยากจะทำก็จะทำเลยนั่นเองเป็นคนคิดปุ๊บทำปั๊บนิดๆหน่อยๆแค่นี้เองนะฮะ อะไรเนี่ยมันคืออะไรครับผมอยากรู้มานานแล้วที่เก็บหน่วยรบ จัดการคลังหน่อยนะฮะถ้ามันเต็มทุกทีนะฮะเลือกอัตโนมัติเลยครับงั้นนะ ตกลงครับ น่าจะได้แล้วแหละรอบเนี้ย มันต้องได้แหละไม่ได้ไม่ได้นะต้องไปตัดคลิปอีกฮะ ผมตัดต้องไปตัดเอาคลิปมาเสริมอีกนะก็เดี๋ยวจูชิยองเข้ามาก่อนนะ เอาตัวอะไรออกวะปกติกดตัวอะไรออกเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ชิยองนะครับ พามาฟาร์มเวลนะ ทุกทีจะไม่ค่อยพามาฟาร์มเวลหรอก ตัวอะไรเขาดี support แหละไรประโยชน์นะ <laughs> พูดโคตรเจ็บอ่ะ เดี๋ยวต้องมาฟาร์มขอเวลาฟาร์มหน่อยนะ เดี๋ยวจะลง PVP ให้ดูด้วยไม่รู้ว่าคลิปนานไหม ว่ากันอีกทีดูคนดูมีเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ ที่ทำ มา อยากจะรีบฟาร์มมาโอ้เร็วเร็วเร็วแกนแดงแกนแดงกับพิเศษแดงพออย่างเงี้ยจบนะฮะ มา ฟาร์มเลยฟาร์มเลย ฟาร์มเสร็จยังนี่ก็เสร็จแล้วแหละเอาจริงก็เสร็จละเดี๋ยวบวกเลเวลให้น้องก่อนแล้วก็เอาไปเล่นเลย ขอสักขั้นต่ำเวลเท่าไหร่ดี จะได้กี่เวลพูดมากันดีกว่าครับตอนนี้ชิยอง
쉽게 쉽게 가죠.
เวล52ครับ จริงเขาจะให้ปั้นสุดเนี่ยขอเวลา3วันนะน่าจะสุดอยู่ เกินโอ้โหไม่ไหวว่ะเงินสู้ไม่ไหวว่ะครับผมน่าจะได้แค่นี้ว่ะ เดี๋ยวไว้อัดคลิปตอนปั้นน้องเสร็จอีกทีแล้วกันเนาะ จะเอาน้องไปปั้น PVP ตอนนี้ก็กระไรอยู่นะฮะ PVP สักนิดนึงก่อนปิดคลิป ก็อยู่เงิน4นะฮะ PVP ไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะผมยังปั้นตัวละครบางตัวไม่สุดเลยนะฮะ ก็ทีมผมก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ยาลบก็เป็นคอฟฟินโง่ๆเลยครับไม่มีอะไรมากมายครับเพราะ <coughs> ชอบคอฟฟินมากกว่าอยากได้สายเลือดนะฮะ ครับศัตรูที่เราเจอเป็นใครครับหวังว่าจะไม่คะแนนสูงกับผมจนเกินไปนะ โอเคครับว้าว นะฮะไม่รู้แหละค่าพลังลบเขาอาจจะเท่าผมก็ได้นะ แบบซุ่มฟาร์มมานานแล้วมาเจอกันทีหลังอะไรเงี้ย ไหนดูซิ มายาเพื่อลบ
모든 위협은 근절한다.
เวรกรรม
근절한다.
ฮ่าฮ่าเวรแล้วครับจังหวะนี้ เราพลาดนะ ผมพลาดนะผมบอกตรงเลยผมพลาดนะ มีโอกาสแพ้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแพ้ขนาดนั้นนะก็แค่มีโอกาสแพ้เพิ่มนะ เนี่ยผมโดนตรงนี้อ่ะ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง ใจเย็น โอ้ยผมโดนตรงนี้อ่ะ ต้องลงตัวครับว่ะ ตอนนี้ลงมาทีครับ ฝันเข้าไปครับโอเคได้อยู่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  ต้องเอาลงมาเรื่อยว่ะผมเฮ้ยโอ้โหโดนก่อนอุ้ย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  สะท้อน สวนกลับไปครับเราได้อยู่ยังได้อยู่ผมมั่นใจว่าผมยังไหวอยู่นะ ผมยังไม่แพ้ครับ แต่ก็โอ้โหเล่นยากอยู่เล่นยากอยู่โอ้ยโดนใบไปแล้วไม่เป็นไร เรามีตัวนี้อยู่อันติเอ้าอันติ ติดิ ไม่รู้แหละเล่นแล้วมั่วครับมั่วแล้ว นัวครับจังหวะนี้โอ้ยผมแพ้แน่เลยโอ้ยโดนนัวโอ้ย ไหวไหมไหวไหม ความไหวต้องมาครับจังหวะนี้ไม่สนเฮ้ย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 ไอ้วองอย่ายิงอย่างนั้นดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวยแล้วเฮ้ยสวยเฮ้ยฟันได้สวยสวยสวย อันติหน่อยได้ไหมขออันติทีนึง อันติสวยเอาบานแตกจบเลย เฮ้ย แม่งเอ้ยบานแตก โอ้ยเริ่มมาก็แพ้เลยโดนคนดูด่ากากปะเนี่ยโอ้ย แค่เหลือ1,200ไม่เป็นไรครับขอชนะก่อนนะ ได้เหรอวะ ไอ้เหี้ยเหนื่อยเลย จะกะจะลงเสี่ยวหลินหลายรอบแล้วมันลงไม่ไหววะ เพราะตัวมันยื้อไม่ไหวแล้วต้องอันนี้ ว้าววิวเท่ากันด้วย มา อัดคลิปนานไปอ่ะต้องไปตัดคลิปออกส่วนหนึ่งเนาะ น่าจะไม่ถึง20 นาทีหรอก เดี๋ยวกลับไปครับ เฮ้ยซูที่ยืนตายนะอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับน่าจะมองครับ สะท้อนกลับได้หนึ่งทีครับโอเคครับจังหวะนี้ ถ้าเลือก2ครับเราก็เอาตัวที่ลงได้ลงมาก่อนนะ เอ้าชนะละ ไม่ได้เช็คยานเลือดเขาเลยนะ มา PP 3ตาครับอีกตาหนึ่งแพ้ชนะก็เดี๋ยวก็ลงไม่ตัดอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ลงตัดคลิปเลยนะครับก็ขอบคุณที่รับชมอะไรอย่างนี้เนาะถ้าจะพูดปิดอย่างนี้แหละ นี่พูดไปไหนวะ พูดไปไหนก็ไม่รู้เนาะก็มาเล่นต่อ ตาสุดท้ายก่อนปิดคลิปครับก็ มา ไหนก็ตาท้ายก่อนปิดคลิปละ เจอฮิวเด้นะฮะหัวหน้าเป็นฮิวเด้ฉะนั้นตัวเสริมของเขาถ้าเป็นตัว4บาทเนี่ย4ค่าเรียกดิ4ค่าเรียกมันจะค่อนข้างเล่นได้ยากนะจริงๆเขาอะ แต่ดูก่อนครับว่าเขาปั้นสุดขนาดไหนนะ โอเคเริ่มมาผมค่อนข้างมีตัวโอเคนะ โอเค เฮ้ยเขาตัวใหม่เปล่า มีการใช้ตัวมงตัวใหม่นะฮะมีตัวใหม่อย่างนี้ผมชอบเลยฮะ ลงมาฮิวครับระเบิดลงไปครับ ตอนนี้ครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามน่าจะใกล้มีตัวดีลงมาละ เฮ้ยใครว่องลงตัวท้อนไปก่อนครับ อุ้ย เล่นยากนะเล่นยากนะฮะ ยิงเขาเลยครับโอเคใครว่องล้มไปแล้วฮะ โอเคทีผมน่าชนะนะฮะตอนนี้โอกาสชนะสูงมากนะฮะ อุ้ยเอลิซาเบธโอ้โห จังหวะสวยนะเนี่ย แต่ว่าเสียดายครับทีมผมเวล100เหมือนกันฮะไม่กลัวครับ มาดิก็มาดิก็มาดิชัยชนะอยู่ในมือข้าแล้วนะฮะโอเคครับโอเค ขอบคุณที่เป็นเหยื่อลงให้ผมนะฮะ ครับก็ เราพีซีจบแล้วครับก็ขึ้นเป็น 1,250 นะครับ เดี๋ยวอีก2วันมาลงคลิป หลังจากปั้นเธอเสร็จแล้วกันเนาะ นะฮะก็ ผม Shadow ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่รับชม